The ceremony to honor the winner of the Upacara penghormatan pemenang Sepak Takraw Sepak Takraw Federation and P B Takraw Association of South Sumatra and Mister Rizal Association to present the award to the medalist. Sir, please. And now, ladies and gentlemen, juara ketiga tim dari Myanmar.
สีมันแปลกดีนะ สีมันเหมือนขนม
Juara pertama tim dari Thailand. National Anthem of Thailand. Every lagu kebangsaan Thailand. Hadirin dimohon.
วันนี้ก็ทุกอย่างก็เล่นไปตามเกมที่เราตั้งไว้ เพราะเราเราดูตั้งแต่วันที่สองที่ทางอินโดนีเซียแข่งกับพม่า พม่าชุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดังนั้นเกมแรกเนี่ยเราเลยจัดชุดใหญ่ลงไปเพื่อให้เรานำไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเป็นการทดลองเด็กรุ่นใหม่ของเรา ซึ่งสองชุดหลังที่ลงไปเป็นตัวสำรองก็ เด็กชุดใหม่ทั้งทั้งชุดเลย ก็สามารถทำผลงานได้ดีพอสมควรครับ ตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกอย่างครับ ก็ฝากขอบคุณชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจทีมตะกร้อเรามาตลอด เอ่อเราก็ดีใจที่สามารถทำได้บรรลุตามเป้าโดยที่ว่าไม่ทำให้ประชาชนชาวไทยผิดหวังครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ภูมิใจค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่สามารถคว้าแชมป์ทีมชุดซีเกมได้ครั้งที่สามแล้วค่ะสำหรับตัวโมเองค่ะ ก็ อยากจะบอกว่าตะกร้อสาวไทยทำได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถรักษาเหรียญทองสองเหรียญไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับซีเกมครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับแรงใจแล้วก็แรงเชียร์จากประเทศไทยนะคะ ที่ส่งมาให้ตะกร้อสาวไทยณเมืองปาลาปาเลมบังนะคะ ขอบคุณมากมากๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้น้ำท่วมก็ขอให้ผู้ประสบภัยนะคะเอ่อสู้ต่อไปนะคะ จะเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ